วันนี้ก็มาอยู่กับผมบอลยืนหนึ่ง วิเคราะห์บอลแนวทางบอลบอลเน้นวันนี้ @zcid จัดให้ทุกวัน
นิวคาสเซิลกุนซือเอ็ดดี้ฮาวยังไม่น่าจะมีนิกโปเฝ้าเสา หลังจากพลาดเกมกับเอเวอร์ตัน เนื่องจากอาการบาดเจ็บโคนขาหนีบ ดังนั้น อารอนแรมสเดลจึงอาจได้ลงสนามต่อเนื่อง สำหรับคีแลนทริปเปีย โยอันวิซาแฮร์ริสันแอชบี และวิลโอซูล่ายังชวดทั้งหมดเนื่องจากอาการบาดเจ็บ ขณะที่สเวนบอตมันซึ่งมีปัญหาที่หลัง จะต้องรอประเมินความพร้อมก่อนเกม หลังจากทำประตูและแอสซิสต์ได้ในพรีเมียร์ลีก ลูอิสไมลี่วัย 19 ปีก็อาจจะยึดตำแหน่งตัวจริงต่อไป แต่เจคอบเมอร์ฟี่และแอนโทนีกอร์ดอนอาจจะ return กลับมาลงแทนแอนโทนีเอลังกาและฮาวิบาร์นส์ สเปอร์ส โทมัสแซงกุนซือชาวเดนมาร์ก จะได้คริสเตียนโรเมโรกลับมาจากโทษแบน โดยพร้อมที่จะลงตัวจริงแทนเควินดันโซ อย่างไรก็ตามเจมส์แมดดิสัน ราดู รากูซิน โกตะทากาอิ อีฟ บิซูมา เดยันคูรูเซฟสกี้ และโดมินิกโซลันกียังคงชวดเหมือนเดิม สำหรับลิชาลิซอนยังไม่ชัวร์ว่าจะรักษาตำแหน่งตัวจริงได้หรือไม่ แม้จะมีสถิติทำไป 6 ประตูจาก 10 นัดที่พบนิวคาสเซิลในพรีเมียร์ลีก 11 ตัวจริงตามคาด นิวคาสเซิล 4-3-3 อารอนแรมสเดล ทิโนลิราเมนโต มาลิกเจา ฟาเบียนแชร์ แดนเบิร์น บรูโนกิมาไร ซานโดโตนาลี ลุอิสไมลี เจคอบเมอร์ฟี่ นิกวอเตอร์มาเดอร์ และแอนโทนีคอร์ดอน สเปอร์ส 4-3-3 กูเยลโม วิคาริโอ เปโดรปอโร คริสเตียนโรเมโร มิกกี้ฟันเดอร์เฟน เจสสเปน ลูคัสเบิร์กวาล โรดิโก เบนตันกูล ปาปซา โมฮัมเหม็ดคูดูส รองดาวโกโลมูอานี ชาวีซิมอน ผู้ชี้ขาด โทมัส บราเมา สเปอร์กำลังวิกฤตเลยครับ ไม่ชนะมา 4 เกมติดแล้ว แถมเป็นการแพ้ 3 นัดรวด เกมนี้ต้องมาเยือนนิวคาสเซิลที่ผลงานในรังแข็งแกร่งมาก มองว่าจะเป็นเจ้าถิ่นที่ทำได้ดีกว่า และน่าจะเอาชนะได้ไม่พลาด ผลที่คาด นิวคาสเซิลชนะสเปอร์ 3-1